สวัสดีครับผมเบนซ์เหรียญไทยนะครับผมรับประเมินราคาเหรียญธนบัตรนะครับผมรับเช่าพระเครื่องเหมาพระบ้านด้วยนะครับแล้วก็รับเช็คพระเก๊หรือว่าพระแท้นะครับรับออกใบรับรองพระแท้ด้วยนะครับผมแล้วก็รับเช็คของสะสมโบราณนะครับมีค่าต่างๆนะครับผมก็ค้นหาในไลน์ได้เลยนะครับมี แอท ห้าเจ็ดศูนย์ บี เอ็กซ์ เอ เอ อาร์ นะครับต้องพิมพ์ตัวแอดลงไปด้วยนะครับผมก็มาคุยกันในไลน์ได้เลยนะครับผม
เหรียญนะครับของสยามเทวาธิราชรห้านะครับชนิดราคาหนึ่งอัฐนะครับ เหรียญแบบนี้นะครับผมมีการเล่นหากันนะครับสวยๆเนี่ยได้ถึง สามพัน บาทเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับเหรียญนี้มันจะมีทั้งเก๊และแท้ด้วยนะครับผม ลักษณะของเหรียญแท้เนี่ย สังเกตง่ายๆเลย นะครับ ตรงเท้านะครับเอาภาษาชาวบ้านที่เข้าใจง่ายๆตรงเท้าของ นี่ สยามเทวาธิราช จะต้องเป็นแบบเท้านะครับ ถ้าเป็นลักษณะคล้ายๆกับใส่รองเท้าบูทมานะครับคือเก๊นะครับนี่จะต้องเป็นเท้าแบบนี้อย่างนี้นะครับ เออ เห็นรายละเอียดไหมครับ จะต้องเป็นเท้าในลักษณะแบบนี้เท่านั้นนะครับถึงจะเท นะครับผม เพราะว่าบางทีเนี่ยมันมันทำเก๊มาปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหมนิ้วโป้งนิ้วโป้เท้า นะครับจะไม่ค่อยคมจะไม่ค่อยติดนะครับจะกลายเป็นรองเท้าบูทไปเลย นะครับของแท้ก็จะต้องเป็นแบบนี้ ถัดมานะครับ <coughs> จะต้องเป็นรอสอนี้ทุกคนดู หนึ่งสองสองนะครับเป็นเหรียญเล็กนะครับไม่ใช่เหรียญใหญ่เหรียญจิ๋ว หนึ่งสองสอง สภาพเหรียญนี้ผ่านการใช้หนักมานะครับรับ หลักอยู่ที่ประมาณ หลักร้อย <coughs> นะครับหลักร้อยสามสี่ร้อยบาทนะครับ ถ้าสวยๆถึงจะได้ สามพัน นะครับแต่ถ้าสภาพอย่างนี้มาเนี่ยไม่ได้นะครับผม ก็นี่ดูที่รอสอก่อนนะครับเป็นหนึ่งสองสองแล้วก็ชนิดราคาก็คือหนึ่งอัฐ นะครับผม อ่าโอเค นะครับผม เหรียญนี้ด้านหน้าก็จะเป็นแบบรัชกาลที่เก้านะครับเขียนว่า จุฬาลงกรณ์ปจุดรอจุดนะครับแล้วก็ตรงนี้ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว อยากให้จดจำไว้นะครับว่าตรงนี้นะครับจะต้องเป็นปรนะครับ มันจะมีเหรียญแบบ หนึ่งอัฐกับหนึ่งเฟื้องนะครับอยากให้ทุกคนดูให้ดีๆ อันนี้เป็นหนึ่งอัฐ นะครับเนี่ยตรงเนี้ยหนึ่งอัฐ นะครับรอสอหนึ่งสองสอง นะครับจุดชี้ตายก็คือจะต้องไม่ใช่รองเท้าบูท สภาพนี้รับซื้อเท่าไหร่ สามร้อยนะครับสวยๆ สามพัน นะครับผม เออมีการเล่นหากันในตลาดนักสะสมอยู่แล้วไม่ต้องเป็นกังวลไปเนื่องจากความหายากของเหรียญนี้นั่นเองนะครับผม อ่ะเป็นไงนะครับ ดูง่ายไหมครับผม ดูง่ายไหมครับ ถ้าใครดูแล้วเข้าใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็นะครับสำหรับใครที่มีอยากให้ดูจุดสังเกตไว้ให้ดีๆ ก็คือจะต้องไม่ใช่แบบเป็นรองเท้าบูทอะเออ เอาง่ายๆวิธีที่จะดูเกแท้เลยเนี่ย เนี่ยถ้าถ้าเห็นแบบเป็นนิ้วนิ้วเท้าคมๆแบบเนี้ยแท้แน่นอนนะครับผม ก็ใครมีก็ส่งมาประเมินราคาได้ดูพศด้วยนะพศนี่หนึ่งสองสองแบบเนี้ยขายได้แน่นอนนะครับผม ก็โอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ